ฉันไม่ทราบว่าเงินเดือนข้าราชการตำรวจอะไรแบบเนี้ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านฉันนะมีข้าราชการนะคะคือคนที่อยู่นครปฐมอะค่ะเป็นข้าราชการ แม่ใส่พวกอันนี้นะคะเสื้อในที่นี้คือแบบว่านี่ไม่ได้นะคะเพราะมันน่าเกลียดนะคะอันนี้จะบอกว่า แต่มีญาตินะคะชื่อ ลุงเล็กอะคือแบบว่าซื่อสัตย์อยู่ไหมก็ไม่รู้อะแต่ว่าของกลางใช่ปะจะเล่าให้ฟังพอของกลางพอเวลาเราจับเสร็จใช่ปะคะของกลางจะต้องไปถูกประมูลนะคะ ถูกประมูลประมูลให้กับคนนอกที่เข้ามาจะเป็นคนนอกหรือตำรวจด้วยกันแต่แต่ต้องไม่ไม่แน่ใจว่าประมูลหรือว่าคือเหมือนขายเหมือนบ้านอะที่เวลาผ่อนไม่หมดใช่ปะก็ต้องถูกยึดมาแล้วก็เวลาธนาคารเนี้ยจะมีแคตตาล็อกให้ดูใช่ปะบ้านอะราคาบ้านเนี้ยจะไม่เวอร์เว้ยแม่ฉันอะซื้อบ้านหลังแบบว่าตอนแรกจะขอแบบว่าซื้อต่อบ้านหลังตลาดบางแคตึกใช่ปะสี่ห้าชั้นอะฉันกล้าจะเอาของฉันไปขายเลยนะเว้ยที่ไทยพาณิชย์มีบ้านมีบ้านแบบว่า อะไรอะสินเชื่อได้บ้านก็คือเอาบ้านอะโฉนดที่ดินอะไปจำนองแล้วได้เงินเลยแต่ฉันเป็นคนไม่ขายบ้านจริงๆแล้วฉันไม่ได้รักบ้านหลังนี้นะแต่ที่ฉันไม่ขายเพราะว่าเป็นสมบัติของพ่อแม่พ่อและแม่ของฉันอะ บิดามารดาตามกำเนิดเตี่ยฉันแม่ฉันอะหามาด้วยกันไงมันไม่ใช่ของฉันถึงจะยกให้เป็นของฉันแต่มันไม่ใช่ของฉันจริงๆไงถ้าเป็นสมบัติที่หามาจะขายเท่าไหร่ก็ขายได้เหมือนอีเถ้าแก่น้อยอย่าทำแบบนั้นสันดานเดรัจฉานอย่าทำ มันรวยได้ไม่นานหรอก